ตอนนี้ก็เป็นเรื่องวงกลมนะ อีกเรื่องหนึ่งยังไม่จบก็คือ ระยะทาง จาก จุดภายนอก มาสัมผัส วงกลม ระยะทางจากจุดภายนอกมาสัมผัสวงกลมนะ ถามว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงดู ให้คุณดูรูปหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่วงกลม จุดภายนอกคือจุดนี้ จุดอะไรไม่รู้อ่ะผมบอก p0 แล้วกัน x 0 y 0ผมลากมาเนี่ยมาสัมผัสเนี่ย คิดว่ามันตรงนะ เนี่ยตรงสุดแล้ว สัมผัสณจุดสัมผัสตรงนี้จะเป็นตั้งฉากถามว่าระยะเนี้ยเท่าไหร่เนี่ยตัว d ตรงเนี้ย เท่าไหร่ นั่นเอง ส่วนตัวนี้คุณก็น่าจะรู้นี่คือจุด HK ไม่ว่า HK จะเป็น 00 หรือเปล่าแล้วแต่ปล่อยเขา วิธีหาคือว่าอันนี้รัศมีถูกต้องไหม หลักการคิดง่ายๆเลยถ้าคุณลากมานะอย่าลืมว่าถ้าคุณลากมาอีกฝั่งหนึ่ง ผมลากมาเนี่ยตั้งเส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ยเท่ากันเนี่ยระยะตรงเนี้ย ดีเหมือนกันเลย แต่ถามว่าหาระยะยังไงคุณรู้ว่าณจุดสัมผัสเนี่ยจะเป็นตั้งฉากระหว่างรัศมีกับเส้นที่ลากมาสัมผัส ผมลากจากจุด HK นะไปตรงนี้ คุณจะได้รูปแล้วแต่จะคิดเลยเนี่ย สามเหลี่ยมมุมฉากสังเกตว่า r กำลังสองเนี่ยผมบวกอะไร d กำลังสองเนี่ยเท่ากับระยะห่างระหว่าง HK กับ x 0 y 0โอเค ระยะห่างคุณก็น่าจะรู้อีกคืออะไร x 0ลบ h กำลังสองบวกด้วย y 0ลบ k กำลังสอง square root แล้วก็ กำลังสองเพราะพีทาโกรัส นี่คือระยะระหว่างจุดนี้ผมมี root นะแต่ประเด็นพีทาโกรัสคือ r กำลังสองบวก d กำลังสองเท่ากับด้านนี้กำลังสอง เนี่ยไอ้ root ตรงเนี้ยมันจะตัดไปตัดหมดละ คุณย้ายตัว r ไป เอาตัว r ไปฝั่งนู้น d กำลังสองเท่ากับ x 0ลบ h กำลังสองบวก y 0ลบ k กำลังสองลบ r กำลังสอง หลักการก็คือ d เท่ากับ square root ลากยาวไปเลยเหมือนกับคุณเอาจุดมาใส่ในสมการวงกลมนั่นแหละ x 0ลบ h กำลังสองบวก y 0ลบ k กำลังสองลบ r กำลังสอง นี่สูตรที่หนึ่งนะนี่สูตรที่หนึ่งนะ ตัวนี้สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง หน้าตาตัวนี้มันคือสมการวงกลมรูปมาตรฐานและย้าย r มาอีกฝั่ง เพื่อความเข้าใจ ปกติ สมการวงกลมรูปมาตรฐานหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เท่ากับ r กำลังสองเพียงแค่คุณย้าย r มาลบเนี่ย x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองลบ r กำลังสองเท่ากับ0เห็นไหม ตัวนี้ แค่นั้นเองแต่เพียงเอาจุด x 0 y 0ใส่เข้าไปในนี้นี่ก็จะได้ตามรูปแบบนี้ว่านี่คือระยะมันลากมาถึงจุดสัมผัส อีกสูตรหนึ่งถ้าคุณมองตัวนี้ จัดอยู่ในรูปของ สมการรูปทั่วไปหน้าตาก็จะเป็น square root ยาวเลย x 0กำลังสองบวก y 0กำลังสอง บวกอะไรอีก บวก dx 0บวก e y 0บวก f แค่เอาจุดภายนอกมาใส่ในสมการวงกลมและใส่รูทเข้าไปบวกลบไปเสร็จก่อนนะใส่รูทคุณก็ได้ระยะห่างตรงนี้แล้วเนี่ย d ตรงนี้เท่าไหร่ จบละเพราะฉะนั้นสูตรสรุปก็คือ2ตัวนี้ ที่คุณจะใช้ สำคัญหน่อย จดไป นี่คือสูตรระยะห่างเดี๋ยวดูตัวอย่างสักแป๊บหนึ่ง ตัวอย่างนะผมบอกตัวอย่างที่1แล้วกัน จงหาระยะทางระหว่างจุดนี้ มาสัมผัสวงกลมนี้ เนี่ย พูดง่ายๆไอ้วงกลมเนี้ยผมตั้งชื่อมันเป็นวงกลม C แล้วกัน และไอ้จุดเนี่ยคุณจินตนาการได้คุณไม่ต้องแบบเอาเป๊ะๆก็ได้เพราะรายละเอียดไม่ได้เยอะ แล้วลากมาสัมผัสดิ ไม่รู้อะมันมีสัมผัสอยู่2แบบอะ ซึ่งระยะมันจะเท่ากัน จากจุดตรงนี้นี่ แค่นี้เองนี่ตัว R เนี่ยตัว D ตัว D คุณก็รู้แล้วนี่แค่เอาจุดเนี้ย ยัดใส่เป็นสมการทั้งหมดอย่าลืมใส่รูทด้วยทุกอย่างก็จบแล้ว เป็นอะไรเนี่ยลบ2กำลัง2บวก5กำลัง2ลบ3คูณด้วยลบ2บวก2คูณด้วย5ลบ3นี่ใส่เข้าไป อ่ะใส่รูทยาวไปก่อน4บวก25บวก6บวก10ลบ3นี่นะผมกำลัง2นะกำลัง2นะอันนี้คูณลบลบเป็นบวกนะ อันนี้5 2 10ลบ3เหมือนเดิมทุกประการเลย ทีนี้ก็บวกเลขเลยเนี่ย10 20 20เท่าไหร่30 40 45 42ลบ3ไปแล้ว ถอดแล้วไม่ได้ละ7 6 42ทำอะไรไม่ได้เลย เซตนี่คือระยะดีมัน หน่วย จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว ตัวอย่างที่2ก็คล้ายกันแหละ ตัวอย่างที่ 2 ผมเอาใหม่มั่ง จงหาระยะทางระหว่างจุดนี้3ลบ2กับ มาสัมผัสสมการวงกลมนี้ x บวก3ทั้งหมดกำลัง2บวก y ลบ1ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ16หลักการเดิมเลยมีวงกลมวงกลมหนึ่งคิดซะว่ามันอยู่นอก3ลบ2เนี่ย ถ้ามันอยู่ข้างในเดี๋ยวจะเห็นสมการเองว่าเป็นยังไง ตึ๊บผมมาสัมผัสระยะดีตรงนี้แล้วกันนะผมสมมุติเอา นี่ โอเคคุณแค่เอาจุดนี้ใส่เข้าไปในนี้ แต่อย่าลืมคุณต้องย้าย16มาฝั่งนี้ด้วย square root อะไร3บวก3กำลัง2บวกด้วย ลบ2ลบ1กำลัง2ลบ16เนี่ยผมเอา16ย้ายมาลบแค่นั้นเอง รูทใส่ยาวไปก่อนอันนี้6กำลัง2นะ36ลบ3กำลัง2 9ลบ16สังเกตก็ดูว่าเหลือเลขอะไรบ้างอันนี้เหลือ20นี่ผมลบกันนี่เลยเนี่ยลบ16เนี่ยเหลือ20 20บวก9ก็เป็น29เสร็จละ หน่วย จบ ตัวอย่างที่2